สวัสดีนะครับ กลับมาพบกันในเกม World of Warships blitz กันอีกครั้งนึงนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปคอนเทนต์สั้นๆเนาะวันนี้ก็เป็นเรื่องสั้นๆ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็วันนี้เนี่ยก็คือเป็นวันแรกที่มีเรือลำใหม่เข้ามาอีกลำหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของลำนี้เลยจะอยู่ในหน้า shipyard นะครับ นี่เลยครับ Alaska ลำนี้ก็เป็นเรือ เขาเรียกว่าเป็นเรือลาดตระเวนประจำบานนะครับ ในโลกความเป็นจริงก็คือตัวเรือลาดตระเวนแต่ว่าปืนหลักอ่ะเป็นปืนเรือประจำบานมาติดนะครับ ซึ่ง ถ้าในเวอร์ชันคอมเนี่ยลำนี้ถือว่าเป็นเรือที่ค่อนข้าง โอเคระดับหนึ่งเลยนะครับ คือดีพอสมควร ดีพอสมควรนะครับ พอทีนี้ตอนนี้ก็คือมันเพิ่งมาลง Blitz วันนี้นะครับ วันนี้ก็คือถ้าที่ผมอัดคลิปก็คือวันที่ 18 มิถุนายนนะครับก็คือวันที่ 18 มิถุนายนเป็นวันแรกที่มันเอามาเพิ่งเอาลงมาในหน้านี้เนาะในหน้า shipyard นะครับมีเพิ่มมาอีกลำหนึ่ง ก็เฝ้ารอตั้งแต่ตอนเช้าแล้วล่ะว่าเอ๊ะมันจะมายังไง เพราะที่แรกก็คาดเดากันว่ามันน่าทีแรกคิดว่ามันน่าจะมาเป็นกล่อง สุ่มหรือเปล่า แต่โชคดีว่าอ่ะมันเพิ่งออก มาตอน4 โมงเย็นเนาะก็มาบอกมาได้เฉลยว่า มันเอามาใส่ในนี้แทนเนาะทีนี้ ครับลำเนี้ยเด่นๆเนี่ยก็คือเนี่ยมันจะมีส่วนเสริมมี skill เสริมของเรือมานี่เลยมีพวกเพิ่มความแม่นยำปืน นะครับ AA แล้วก็เรดาร์ นะครับคือส่วนเสริมเรือมันอ่ะจะคล้ายๆมิสซูรี่เลยอ่ะเดี๋ยวผมเปิดมิสซูรี่ให้ดูนะครับ มิสซูรี่อ่ะ มิสซูรี่จะมีเพิ่มความแม่นยำปืนกับเรดาร์แต่นั้นมี AA Burst แถมมาให้แล้วก็เพิ่ม skill เพิ่มความแม่นยำปืนหลักเนี่ยเพิ่มไปอีกหนึ่งอันนะครับเพราะนั้นแล้วอ่ะในความคิดผมอ่ะมันก็คือเป็นมิสซูรี่ย่อส่วนลงนั่นเอง นะครับมันก็คือมิสซูรี่ย่อส่วนลงมาให้เล่นเหมือนจะง่ายขึ้น นะครับเหมือนจะเล่นง่ายขึ้นมาหน่อยนะครับทีเนี้ย สำหรับการแลกเอา Alaska มาเนี่ยครับก็คือจะต้องใช้เหล็กจำนวน50อัน นะครับใช้เหล็ก50อัน คือที่ผมอัดคลิปวันนี้เนี่ยผมไม่ได้มีอะไรเลยคือผมอ่ะจะมาโชว์ความเกลือ <laughs> อันนี้จะมาโชว์ความเกลือกันนะครับจะมาโชว์ความเกลือว่า คือตอนเนี้ยมันมีกล่องเหล็กมาพอดี คือมันผมก็เอะใจตั้งแต่ตอนที่เอ๊ะทำไมมันมีกล่องเหล็กมาทีแรกผมก็เอะใจว่าเอ๊ะทำไมมันมีกล่องเหล็กมาแล้วมันระยะเวลาตั้ง7วันเนี่ยโอ้โหเอ๊ะทำไมมันมาตั้ง7วัน พอไปนั่งนึกรอตอนเย็นอ๋อ มันอยู่อย่างนี้เลย นะครับก็เลยผมก็เลยทำการเติมไปละนิดนึงนะครับพอดีว่าผมมามีเหล็กอยู่ส่วนหนึ่งแล้วคือมีอยู่30ทีแรกอ่ะผมไม่ได้คิดอะไรมากทีแรกอ่ะผมจะแลกเบนแฮมจะแลกลำนี้แล้ว เพราะมันขาดแค่15แต่ทีนี้พอมาอย่างนี้ปุ๊บมันกลับลำว่าเอา Alaska มาอยู่ในนี้ผมก็เลยเอาละ งั้นเอาเลยดีกว่านะครับงั้นก็เลยผมก็เลยลงทุนกับ ตัวเกมอีกนิดหน่อยนะครับนิดหน่อยนี่ก็สิ้นละช่วงนี้เนาะมันเป็นช่วงนี้ก็โควิดนะครับก็มันก็ยัง ถึงแม้ว่าบ้านเราสถานการณ์จะดีขึ้นแต่ว่า ค่าเงินมันก็ฝืดนิดๆเนาะไม่เป็นไรนะครับผมก็พอมีอยู่นิดหน่อยเนาะอ่ะเดี๋ยวมาเปิดกันดีกว่าว่า จะได้ไหม จะได้เหล็กพอที่จะ แลกได้เลยตอนนี้หรือไม่นะครับสำหรับใครที่ ไม่มีงบมากพอที่จะไปเปิดเอาตรงนี้นะครับคือมันมีวิธีการเอาเหล็กได้ด้วยวิธีอื่นเหมือนกันนะครับคืออย่างแรกเลยที่เอาได้คือ bit part อ่ะมันก็มีนะครับเนี่ย bit part มันก็มีแต่มันมีไม่เยอะมันมีประมาณ3อัน นะครับ แล้วก็Battle Honor ของพวกเรือ tier 8อ่ะให้เยอะให้4อันแต่ถ้า tier 7เหมือนจะให้2มั้งเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะเหมือนจะให้2อัน ใช่ Battle Honor tier 7ก็มี2อัน นะครับเพราะฉะนั้นผมไม่มีปัญหาเลยคือถ้าสมมติว่าผม ที่ผมอ่านอยู่ตอนนี้แล้วมันได้ไม่พอเดี๋ยวผมก็จะพยายามไปเก็บไล่เก็บเอาเดี๋ยวก็ถึงนะครับไล่เก็บเอาเดี๋ยวก็ถึงโอเคมาเดี๋ยวผมมาลองเปิดกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนาะมาเปิดกันว่าจะได้ไหมนะครับเปิดได้ประมาณ2รอบก็น่าจะหมดละเพราะว่ามันรอบละ 2,500 นะครับผมจะเปิดรอบใหญ่เลย นะครับเริ่มเลยดีกว่ารอบแรก โอเคได้มา2อัน ถือว่าน้อย <laughs> ถือว่าน้อยมากนะครับถือว่าน้อยมาก2อันมาอันต่อมา โอเคอ๋อไม่ใช่2รอบได้3รอบนะครับมา โอเคได้มา3อัน นะครับคือ rate กล่องมันเนี่ย ค่อนข้างต่ำคือมันไม่ค่อยออก30กับ20หรอกมันออกกัน1กับ2นี่แหละเป็น main นะครับ1กับ2นี่เป็น main โอเคมาครั้งสุดท้าย โอเคนะครับไม่ถึงยังขาดอีกนิดนึง โอเคยังขาดอีกนิดนึงไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวผมก็จะพยายามไปหาเอาจากใน quest เรือนั่นแหละเนาะซึ่งจริงๆมันก็ไม่ค่อยยากหรอกครับแป๊บเดียวก็ได้เนาะแต่ว่าบางคนมันอาจจะลำบากนิดนึงก็ให้อดใจรอครับถ้าไม่ได้ก็ อาจจะต้องเชื่อไปเนาะ อาจจะต้องเชื่อไปเนาะก็สำหรับคลิปวันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับก็มา review ให้ดูว่ามันมีกล่องอะไรมามีเรืออะไรมาเนาะโอเคครับ